แซ่บลวกจิ้ม นี่ร้อนเดี๋ยวดูเลย นี่ร้อนๆเลยนะจ๊ะ ของใหม่จากคอก ไม่จากคอก
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม
โครงการนี่ไปไหนเลยวะ
ณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดแสมดำครับผม เป็นนัดตอนเย็นครับผม วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านต้มเครื่องในหมูครับผม
อร่อย รีวิวเลย อร่อยที่สุด
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ โหนี่ฟันขโมงเลยนะกำลัง
เดี๋ยวร้อนๆเลยนะ
ร้อนๆเลยกำลังทำกันเลยทีเดียว
ร้อนเลย
ขายยังไงครับเนี่ยคุณพ่อค้า
ขีด25 บาท
ขีดละ25 บาทนะครับ
รวมได้ทุกอย่างนะจ๊ะ
รวมได้ทุกอย่างเลยครับผม ตอนนี้มีชิ้นส่วนอะไรบ้างฮะหรือมีครบเลย
ทุกอย่างครับผม
ทุกอย่างเลยนะ
อันนี้ต้มน้ำจิ้ม ต้มแซ่บลวกจิ้ม
อ่าฮะ
ต้มเผ็ดเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวหน่อยเผ็ดไหมก็เผ็ดหน่อยโอเค
อันนี้จะมีแบบว่าลวกจิ้มก็ได้หรือว่าจะทำเป็นต้มแซ่บก็ได้ใช่ไหมครับคุณพ่อค้า
ต้องแล้วครับผม
ครับผม
ต้มแซ่บก็ได้ต้มจิ้มก็ได้
นี่นะฮะปรุงกันใหม่ๆกันเลยทีเดียวครับผม
ร้อนๆเลยนะครับ
นี่ครับผมขนกันมาเต็มหม้อเลยทีเดียววันนี้จัดมากี่โลครับผม
วันนี้2 หม้อจ้า
2 หม้อนะประมาณสักกี่โลคุณพ่อค้า
โอ้ประมาณ40 โลเองไม่เยอะ
40 โลนะโอ้
30 บาท
ถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวครับผม
จัดไม่ไหว ภาษาพม่าเป็นไหม
อ๋อให้เป็นเลยครับผม
ไม่เป็นเลยเหรอ
ผมอยู่มหาชัย
โอ้
คุณพ่อค้าขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
ยมหาชัย ทุกวันทุกวัน
ทุกวันเลยนะตั้งแต่กี่โมงครับผม
บ่าย 2
ถึงกี่โมงครับ
3 ทุ่ม
3 ทุ่มเหรอฮะ
เชิญเลยจ้าจ้ามีคนสวยเข้ามาแล้ว
คุณลูกค้าเข้ามาแล้วครับผม
ขาประจำปีนะครับผม
เลือกได้เลยครับผมขีดละ
นะ ขาประจำปีนะจ๊ะ
ขีดเท่าไหร่พ่อค้าบอกอีกที
ขีด 25
25 บาทนะครับ
ไม่กินเยอะนะ เอาแบบลวกจิ้มนะ
ลวกจิ้มนะครับ แล้วก็ปรุงกันเรื่อยๆเลยทีเดียว
น้ำจิ้ม
คุณลูกค้ามาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
ก็ถี่ๆอะค่ะ
ถี่ๆนะ
เจ้านี้เขาชอบขี่
<laughs>
คุณลูกค้าออกกล้องได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะเดี๋ยวโอ้
เขาชอบ
นี่นะครับ
พี่อะ เอาลวกจิ้มเอา
ขาประจำเป็น FC ตัวยงกันเลยทีเดียวครับผม
ขาประจำ
แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเนี่ย
<laughs>
หน้าตาไม่สำคัญหรอกจ้ะ
เหรอคะ
ความมันเกินร้อย
เอาลวกแบบนิ่มๆหน่อยนะพี่
อันนี้เหรอ
เออเคี้ยวไม่ไหว
ลองยิ้มดูสิ
อายเขาน่ะ
ไม่มีฟันเหรอ น้ำไปด้วยปะ
นี่นะครับ
น้ำ
เนี่ยร้อนเลย
พ่อค้ายิ้มหน่อยนะคะ
ลูกค้ายิ้มไม่ออกเลยร้อนค่ะ ค้าร้อนมาก
ต้องใส่น้ำเยอะนะพี่
นิดเดียวเหรอ พอไหมประมาณนี้
พอแล้วค่ะ
กลิ่นหอมก็เลยทีเดียวครับผม มีลูกค้าเข้ามากันเรื่อยๆกันเลยทีเดียวครับผม
ค้าลมดี ดูกัญชาทุกวัน
เลือกได้เลยครับผม
ปกติลูกค้าเยอะกว่านี้เนี่ย
วันนี้เขาเกลียดค่ะ
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ค้าไม่ไหว้พวกค้าเลย ขายไปด้วยร้องไห้ไปด้วยร้อน หยิบเลยนะจ๊ะ หยิบอาวุธได้เลยจ้า
เลือกได้เลยครับผม
เคยห้อยอะไรยังไงวะ ที่ไหนวะ ต้องไปกิน เผ็ดเปรี้ยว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 เลยนะ
หม่ำบ่นี่เหรออีหยังนี่หม่ำบ่
อันนี้เป็นม้ามจ้าอันนี้60 บาทเลยจ้า ร้อนเลย
นี่ก็แม่นบ่มา นี่แม่นบ่
จ้า เป็นม้ามจ้า เนื้อทำไมไม่ เปรี้ยว ไม่รู้มันเป็นอะไรมองดูแล้วก็บ่เข้าใจ ร้อนร้อน ตาย
นี่ลูกค้าก็ลุมกันเลยทีเดียวครับผม
จ้า ครับผม ขอบคุณครับอันนี้ทำอะไร
แยกน้ำ
เอาเผ็ดเปรี้ยวได้บ่
เผ็ดไม่เท่าไหร่
เปรี้ยวได้ไหม
ไม่มาก
พอดี
จ้า
ครับ นี่60 บาทนะครับผม แยกน้ำเหรอจ๊ะ อะไรดีลวกร้อนๆหน่อยนะ กระดูกคอ
กระดูกคอ
ครับผม
จบ โอเค
พริกแค่นี้พอไหม
เอาให้ ถ้าลูกพี่ทำแบบไหนดี
ร้อนร้อนเลย
สำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ กับรายการมาดูกันครับผม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับต้มเครื่องในหมูตลาดนัดแสมดำครับผม
ครับผม1,000พอดีนะครับ ตัง น้ำจิ้ม
เอาไปต้มลูกพี่
เผ็ดเปรี้ยวเลย
เผ็ดเปรี้ยวเลยเอาแซ่บๆเลยครับผม
ครับผมได้เลย อันนี้ลูกสาวหมดเลย
เมียนครับ
โอ้ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
มันสิปีนึงยังอายด้วยเลยนะ
ประมาณปีแล้วบ้างได้
เพราะว่าไปเฮ็ดงานทำกินเลยไม่ค่อยได้แวะให้กินลูกพี่ อยากกินอยู่เลย
ครับ โตเป็นสาวแล้วแป๊บเดียว
จากคนเป็นภาคกันคนดื้อไปแล้วตอนนี้
ตามภาษาเด็ก เด็กก็ดื้อ
ใครดื้อยกมือขึ้น นี่ไง
รู้เอง
ดื้อว่าธรรมดาเนี่ยหัวตะของดื้อจะหา
ก็
แล้วหลบ
เลี้ยวเลยจ้ะเลี้ยวเลย
เลือกได้เลยครับผม
5 บาทได้จ้ะ
ไอ้บาทเมื่อกี้ไม่บาท ฮะ
ครับ 60 บาท ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยครับผม
พอละ
ไอ้ต้มหรือเจ๊
เอา ต้มดีกว่า
เผ็ดเปรี้ยวป่ะครับผม
เปรี้ยว
อันนี้60 บาทนะครับ
คุณลูกค้าครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณที่ให้มาถ่ายทำนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการมาดูกันครับผม สวัสดีครับผม
เปรี้ยวอีกเลยพ่อครับ
ได้ครับผม เม็ดเพิ่มบ่
บ่
เอาแค่นี้นะ น้ำ
ไหลน้ำไหลเด้อไม่ต้องใส่น้ำไหล พ่อ
โอเค พอดีเอาเจาะ ครับ